กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ นี่แหละแท็งก์น้ำที่สาวทองเว้านะพ่อแม่พี่น้อง ตารางก็สิเป็นจังซี่แหละเนาะ ที่เพิ่นว่า ใช้ไก่ยังเหลือจักโต คนกินเบิดแล้ว มาหาแม่อีก ห่าน ตายบ่
ตายแล้ว คือปิ้งกินเนี่ย ส่ำนี้แหละ
หมากัดบ่
หมาแม่ตู้คบ
หมาแม่ตู้คบติ
นั่นดิ สามโตนี่แหละ
สามโต ใช้มิว สบายดีก่อน ใส่เสื้อยัง
สบายดีลูกนะ เป็นสบายดีป้าลูกล่ะ
โอ้ย
แม่ สบายดีลูกล่ะ
เขินเพิ่นน่ะ
สบายลูก สบาย สบาย อย่าจ้อง
แม่สาวทองเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง
อย่าเฮ็ด จังว่าไป
จับดีแน่
สบายดีลูก
โอ้ย
สบายดีแม่
โอ้ย
นี่นั่นบ่ซะ
งามตายเลย
สบายดี ไป ไป ไป
เฮ็ดหยังกินนี่นะ เฮ็ดหยังอยู่ทางเฮือน
กินข้าว
เกดอยู่บ่
อยู่ มาแต่นอนหลับ
มาแต่ไส มาแต่ไส
นั่นเด้ นอนหลับน่ะ มาแต่ตักขี้ดินกับพ่อไอ้แพทย์แล้ว
ตักขี้ดิน
ใส่เลือดอีหมวย
อ๋อ เขาจ้างบ่ ผู้เท่าใด
จ้างผู้ 120,000
โอ้ จักห้องอ่ะ
จักมันเป็นชีกองเฮ็ดน้อยๆ น้อยๆ
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ กองน้อยๆ เนาะ
ให้เขาเฮ็ดยายเขาถอกไปนี่ได้
บ่ อัน
สองรถนะกันค่ะ
สองรถอันนั้นบ่ รถ อันสองรถอันเขาแก่มาให้บ่
250,000
เพชร โอ้ วุ้น กินยังน่ะ ปั้นข้าวใหญ่แท้น่ะ ฮะ บ่ายยังน่ะ
นุ่งถุงกระโปรงให้น้องแน่ฮะ
ฮะ
นุ่งให้น้องแน่ผม คือนุ่งแท้ผม
มาหาแม่พ่อแม่พี่น้องเลย จ้ะทุกคน เพชร อยู่ไผอะน่ะ อยู่เป เป๋เอ้ย แม่ตัวไปใช้ค่ะ แม่ตัวไปใช้ เลี้ยงควาย <laughs> แม่ขี้ฝุ่นแล้วนะคะ จำพา ใส่ผักเนาะ
เอามาแต่หน้าใส่ผัก
มันเป็นขี้ฝุ่นนั่นนะ ขี้ฝุ่นอหยัง ขี้ควายนี่ มันนอน มันเหยียบ มันกะมุนเนาะ ปีกายนี่ให้เขาไว้แล้วเอามือให้ ใส่ผักคักเด้ ไป
รถใหม่เนาะ รถใหม่เด้อ
รถลาวบ่เลย
รถไอบ่
ไอลาวบ่เลย
เรียกไอลาว
แต่งจะได้งามให้งามเนาะ ได้จะลอยกันเนาะ
เอาไว้นะ
ซื้อมาให้เพิ่น
สามสอง
ต้องหน่วยน้อยไปสิมันจังแบ่งกันได้
แม่น บางใหญ่สองสามหมากก็เบิดแล้วติ
เออ ติดได้ เคยไปอยู่เพิ่งแล้วมันนอนเอา
แต่คง
นี่แหละ ตัวนั้นของเฮา อันนี้ของเขา อันนั้นสามหมากใหญ่ของเฮา อันนี้ของเฮา ใส่ใส่ ใส่ซื้อมากินเองจ้า อยากกินให้อยู่ โอ้ เกลือแล้วเห็ดถุงน่ารักเลย เนาะ ต้องแบบนี้
เห็ดอันนั้นขอดเพื่อสิได้กินดิ
เพื่อบ่ได้กินครับ
กินแต่ลุงบุญได้เรามักซื้อมากินไข่ลูก บ่ได้
โอเค แล้วก็บ่มีหยังหลาย ส่ำนี้ก็เบิดเงินหลายเติบเด้
<laughs> ขายแพงแล้วมันยังกระเด็นนี่นะ
แพง ของแพง แพง ไปตลาด ตลาดก็ยังแพงเนาะ ตลาดยังแพง
แม่น
อันจำนี่เขาเป็นถุง อัน 20,000 เขาก็อยู่ตลาด
โย เขามีค่าเช่าอีกได้หั่นน่ะ ตลาด
20,000 เนาะ จำนี่เนาะ
แม่น
แพง จำนี่ก็ 20,000 ฮะ สบายดีตุ
สวัสดี
สบายดี
สบายดี
จะมาของกูอยู่บ่เนี่ย
ฮะ
ที่จะมาสบายดีอยู่หรอก
เดี๋ยวบอก
มืดนะคะ
นั่งขนาดไปพูดดู จับไปนี่
ปิดหน้าไปตะกูอยู่บ่
อ้าว ม่วงมีดอกดอกแท้ เป็นหมากอยู่
เป็นนะ
แต่ว่ามันบ่เป็นแล้วจ้ะ
แบ่งกันกินได้เลย
ท้องมันตุ้ยตุ้ย
เป็นยังเอามาเลย
จักมันปวด
อันนี้ของแม่ตู้ ยางแห้ง
ก็
นางแห้ง
งัวได้
ปลาจอยเอาให้
อืม
นั่นแหละ
มันจะทาแขกกูเนี่ย
มาทาแขกบ่ได้บ่ไปทาแขกบ่ได้
ไปท่าแขกว่า
แฟนกาชักคือสิ
ฮะ
แทกเอาแท้
เอา
แท้แท้แล้ววะ
แนวมันเนาะ
อืม
เขาขายวะ
ย่อยเอา
อันนี้แหละแนวมันแบบว่า
แซ่บได้
แซ่บ
ย่อยเอาแล้ววะ
ฮะ ย่อยยัง
ย่อยย่อยแตงได้
อืมเนาะแต่
คือว่าเป็นน้อยฉับกันแท้
ซ้ำกันเหรอ
เอา
กูก็ชื่อของเขาสามี
ซื้ออะไร
เอองอดเนี่ยครบขมได้
บ่เอาแล้วมั้งจ้ะ
เอาแล้วเฮ้ย
เอาว่าชื่อเลยเนาะ
ชื่อ
บ่เอาแล้วมั้งจ้ะ
ได้หามากให้ร้านกูมา
ได้หามา
ให้
10,000
หามา10,000
อืมหามากก็น้อยที่แหละ
บอกสิ
ลืมไป
อันนี้ถุง 10,000ไงเนี่ย
นี่แหละ เออ
อันนี้ก็ถุง10,000เนาะ
หน่อย
แต่โอเคอยู่นี่
เป็นตาแซ่บอยู่
อันนี้ของแม่ แบ่ง
ให้แม่แพ็คหมากนึง
โอ้ยทำนี่แหละของพี่ตู้
เฮ็ดหมากนึงโอหมากนึง
แบ่งอันนี้มักสลีนี่ ให้แพ็คนึง
ให้มะโกหมากนึง
ได้ได
สบายดี
จ้าแล้วว่าให้สบายสบาย
จ้าเนี่ยแม่
จ้า
มันให้หลานนี่แหละจะมันจำ
เที่ยวได้พ่อไปดู
อะ
มีแถวเที่ยวอยู่บ่
จะหาแม่นี่
จักแหละ
ปั่น
หนังมันแม่มันมีเอาให้
หัวแห้งเลย
ตีตีเลยลานหน้าบัดคุยลาน
อืม
เฮากินบ่ได้เฮานี่
อาเพชรเอาไปให้พ่อ
หนังงัวบ่เฮ้ยหรือหนังแก้ว
ให้พองไปจี้ไป
นางงัวที่บอก
แต่ว่าช่วงเฮาน่ะสิตัดที่ไหนตัดเป็นขอเป็นขอแล้วก็น้ำมันเดือดเนาะเทลงไป
ให้พ่อของจี้กินไป
ทอดทอด แต่ว่าเฮากินบ่ได้ดอกเฮานะเว้าซื่อ
ข้าเพิ่นว่าโออินที่ดับชิมเงินในผันต้มจนมันคุยแล้วก็ก้อยผิดหัวเด้
เอาอันนั้นเอ็นเนาะอันนี้ก็หนังก็
นางมันบ่คุยค่ะ
แปลงได้กับปันให้อันแพ็คก็
ก็ได้ไข่ไปลูกเลย หวักปั๊บ
ให้ลูกนึงจ้ะ
เออไข่ลูกนึงได้กินลองมือ
ไข่ลูก
เกลือมัน
เดี๋ยว
ใส่อยู่บ่เกลือกินกับไข่ลูก
อืม
เกลือสิกินกับไข่ลูก
นี่จะให้
กับข้าวแล้ว
เออกินกับข้าว
เอาไปให้อีแพทไปนึงอ่ะ
แม่จับอย่างนี้เกลือเลย
ให้แพทเดิน
เด้เอานั่นไหม
ให้แม่ตู้
ตู้ชื่อไข่รีบมาแกง
นี่สิเอาให้อีวุ่นนี่
ไข่หลาม
อยู่ในบุญนี่เฮาบ่ได้ไปตลาด
เออบนบุญนี่เปล่านี่
อืม
เออชื่อบนบุญนี่
ชื่อในบุญนั่นบนบุญเพื่อนไปละ
แค่กูโม่เอา
บุญแจกอีนี่น่ะโม่เอา
เพียนมาเมื่อ
บุญเพื่อนด้วยทา
โย
ช่วยดอกไก่เนาะ
เจ้าสิเมื่อเอาหยังวะเจ้าสิตายหิวบ่วะ
เมื่อหา โอ้ยแกไม่ได้กินบ่
โย
เออเมื่อถามข่าวมึงบอกเชลมันมาใหายบ่คือมันไปตัว
เอาไปใช่ไปกรุงเทพแล้ว
ไปกรุงเทพ
เออไป ไปหาเงินอย่างเงี้ยไปพ่อบอกใช้ลูก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช้
สาโทษนะ
ลูก คำนางอะไร
อ๋อใช่นะ
ใช้โดน
ไปเฮ็ดงานหยัง
งานบ้าน
จัก
งานอันนั้น
งานทหารบ่
อันนั้นอาหาร
ไปนะ พัวก็ไปบ่
นี่
ไป
ไป
ใส่ต้องเอามีดได้ตัด
โอ้ยหัวเราบ่ดีแม่นมันสิ
เห็นบ่
มีดผู้อยู่
ขาดเนาะ
เออ
ในผู้ เขาหิวเอาไปน้ำกระชาไม่ใช่ใช่
เอาให้อีนั่นไป
แบ่งกันกิน
บอกกลัวไป
อืม
นั่นมึงบอก
แบ่งกันกินนี่แหละในใด
ก็เคี่ยวใช่ได้เหิมดอกตัวนี้นะเนาะ
เออ ไปให้อีนั่นเอา
ป้าจอยนะมากมากใดนะ
นะมาโทนี่นางปันกันกินคนละนะ
จี้เดี๋ยวมันหดเข่าเขาจะว่าพออยู่
ว่านี่กับมันได้ปลาทู
ฮะ
บ่ได้ปล่อย
ให้ตัวเองกิน
จะเห็นได้
แต่รีบ
สองโต
ไรบ่
เออนางอันเนี้ย
ทอดเอา
กินทางนี้
ว่าแมงมีแมงมี
ตามแปลงกับพันนี่
จะว่าต้มแล้วว่าอ่อนแล้วหน่อย
ปัน
นั่งก็ได้
ไอ้ท้องมา
ทอดเอาเลย
ต้มจนมันนั่น
ตามกินอันนี้ทอด
ทอดเลยนะทอดมันจะสิคุยก็ใช่
ใส่คุยใส่มันกรอบเนาะ
บอกเขานะ ทอดน้ำมัน
แบบดีเนาะ
กรอบมันก็หย่ำพลอย
เอออ่อนเนาะโอ้ยอีเตี้ย
ลองแก้มันก่อน
แก่วานนี่
ถุงชิบพันได้นี่กัน
เออที่พันขี้หมากคือกัน
ถ้าบางอย่างก็สามหมาก
นี่แหละยังอ่อน
มันก็มีแต่กินของแม่
อันนี้พอดี
เด้อ
เพชรได้หายพัน
เออก็พอดีในมันพอดีแค่
อันนี้
อืม
เอาไปให้อีวุ่นอีก
กินของแม่เพชร
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกินนะหมูได้ไปกิน
หนึ่งเพื่อนสองเพื่อนสามเพื่อนมียังอีกอ่ะ
เอาไปให้อีวุ่นแน่หมังมันจะดีนะ
แม่งดูเลยนะ
ต้องแบ่งกันกิน
สองสามอันนั้นเลย กูกันได้กินแต่น้อยนะ
พี่แม่กับมีจักคนสี่คนว่าไง
สี่คน
สี่คน
มีเอามาแล้วนี่
เดี๋ยวเลย
จ้าเนาะอีเพชรเอาให้แล้วบอกกินนี่
เอาให้แล้วเอาให้นะมีตู้
ยังไม่ให้เนาะ เออเนี่ย อันไม่ต้องให้แล้วก็ยาก
เพราะว่ามีตู้กับโก
บักแตงชื่อกูใส่ผ้าเข่ามาให้
ไม่ตู้กับซื้อ10,000เจ้านี่กะ
ใช้ผ้าเข่ายัง
ร้านนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
เอาไปกินข้าวน้ำพองมีเห็นไหมเพิ่นมา
อ๋อใช้ผ้าขาวกินนี่นึกว่าใช้ผ้าขาวลง
โอ้ยเดี๋ยวใส่
เอา
วัดลงว่าเนาะ
ผ้าขาวเออ
บ่แล้ว ผู้นี้หมากนึงผู้นี้หมากนึงแล้วก็มาโกกู แล้วก็มัน
ปันกันเลย
เฮ็ดแน่ได้กินเลยนะ
หมากนึงมันเงาะ
ไป
ช่อยกิน
เอาอัน ปั่นกันคนละหมากนะเฮ็ดแน่ได้กิน
กัดกิน
กัดกินโอ้ทั้งที่สิตำกินเนาะ ตำกินยังแบบว่า
มันบ่ได้มีไฟตำซอยกินไผกินมัน
จำ กับข้าวยัง จำจี้กินกับข้าวยังว่าแซ่บดีกว่า
ช่วยกินกับเขา
มันอ่อนได้พอดีกินได้
ว่าที่ตำกินหัวมันขดมืองอหนึ่งกินมันคือขมมันยาก
มันขมแล้วถ้าไปทำแกงเขียวบ่
แต่เงาะ
เป็น
นี่แต่มัน
แกงเขียว
น้อย
แกเงาะ
เอานั่งเลยเอา
นั่นแหละเงาะเขียวเห็นบ่
ของปุ้งคือของแก้ว
โอ้ยหมากปลายมันเนาะ
หมากปลายมันนะวะ แค่เห็นฮอดชิคฮอดเช้าว่า
ไปล้างก่อนแม่
คือโบราณก่อน
เฮ็ดอัน
ล่างไปลูกไปล่างก่อนไปล่าง
บ่แพงไผ
ไปล่างไปล่าง ไปล่างให้น้องแน่
แตงเขา
บ่แพงไม่ตู้
แนวไผ่แนวมันได้
คือบ่ไปน้ำกุ้นค่ะ
ไปล่างให้น้องแน่
เบิ่งเนี่ยมือละมุมให้
มักแตงนี่เขาชี้บ้อน
ไม่คงดิ่นเนาะ
แม่มักใจปลูกน้อย
ว่าแพงกุนคือบ่ไปอยู่กุนค่ะ
คุณก็อยากมาจิ
ไป
ว่าไปเฮ็ดไง
อยากมาเฮ็ดหยัง
อ้าวอยากมาสิคะ
เอาชื่อ
ฮะ
ว่าเขาบอกให้มากแล้วแหละเงินนี่เขายังบ่ปิด
เขาโทรพวกหันน่ะบางนึงที่นี่
มันโทรมาหาใคร
มันโทรมันนำของมากินบ่
เขาเกตเรียกมา
อยากมา
บกุลอย่างเมื่อยังมาเอาไปข้อนี่บ่อ่ะ มาเอายังไง
เกดยังสิไล่หัวมันไปอยู่สิว่ามาเอาเพีย
ไปมาบางนี่ชีมาเอาช่างว่ะ
อยู่ บ่ได้เฮ็ดไปซะ
บ่เมื่อก็ให้เมื่อ
หายสิ
หลักเมื่อ นี่จะพาไอเดียให้หัวมัน เขายังว่า
รักก็รักก็แล้วแล้วแต่เลย
ย่างเมื่อรถว่ะเงินอยู่ในเรียนเหรอ
มันเอาไว้บ่
จักพันเงินน่ะ
เงินหา6,000
โอ้ใส่หนี่เขาวิทย์เลย
ยัง
ยัง
ไปใช้อีก
เนาะ
มาเอาช้างขวดตายเงินอยู่เงินไม่ใช่
ไปเลย ว่าเพียงบ้าเขาซื้อเลยตาย
มาเอาจ้ะ
ใครกูแพงแต่พอ
ถ้าว่า เอา
กูแพงแต่
เถียงกันยังนี่
ไม่อย่าป่า
แพท
อย่าป่า
แตกแล้วน้องสีไข่เราแตกแล้ว
บ่เถียงกันบ่เถียงกัน เอามันแตกกันบางเท่าไม้แล้ว
แต่มันพักกัน
แตกเอาถุงยางออกก็หามเพื่อ เอาใส่ถุงยาง
มาไปดูคลิป
สิ้นฉันกินแล้วแหละ เนาะ
ชิมนะมาให้
นั่นแหละลังเทือแวะเก็บมากระ
นั่นเลยอ่ะ มันยังคนละไม้แบบนี้ไปเด้อ
เรื่องแค่ไหนเขาว่า
แค่เลยค่ะ
เขา
ไอ้แพทไปเด้อแพท นอนจิ้มไม่ได้ยากใส่
เออให้มากินลูกเขา
อืม
ผู้ไปจำอยู่คุณไป
ไปจำนั้นเพชรได้
จำ
เพชรได้ มากะแบ่งกันกินกันเลยคนละหน่วยสองหน่วย
อืม
แค่ไปชักแลเสือนั่น
ได้สิจับเข้า
ชิ้นเขาได้
บ่
ชินละเก็บเบิดกูโตน้ำลาย
นุ่งอยู่หั่นแหละ
เอาไปให้แม่กันบ่
บ้านกูให้รอตัวแดงแก่
ไอ้ลง
ให้ลองค่ะ
ชิ้นบ่ได้นุ่งจะนี่เลย เอาตัดมาก็บ่ได้ใส่เลยอันนั้นน่ะสองผืนบ่ได้ใส่เลย
ให้ลอง
อืม
ให้ลองนุ่งใส่ก็ได้นุ่งทั้งวัน
แอวกูก็คัดนี่เพื่อนให้
เอาอันเฮาให้มาบ่
คัด คัด
อืม
อันเฮาฝากมาให้ว่าให้ตู้บ่ เจ๊เอาอะไร
เออเอาให้เอา เอาให้
นี่นะอันน่ะ
เออแม่
คัดมันแรงแต่พี่มันบ่อยู่
เอาเนาะ
กระเทินได้ก็ตรงนี้
นุ่งจะได้กับคักเลยนุ่งขึ้นลานสาวและเฮิงกูมู
บัดยามตัวนี้ โอ้มันบ่คือใช้ผันเลยว่ะ
นุ่งอยู่หั่นแหละ ตายกระชักไว้ให้ชบเพิ่น
ตู้ได้จะผืนวะ
สาม
สามบ่
ดาได้สองเทื่อเอา
สามก็ให้
มาหลังนี้ได้คือน้ำตัวเฒ่า
สาม
ตัวที่ว่ามันมีไข่มีงบ
ตัวมุงว่าภาพตัวขาวคนนี้ตัวนุ่งตัวขาวนี่ ตัวขาวผ่ายนะ
อ๋อสินไผ่นะ
เป็นผ่ายนะกูเอา ตัวมี
ตัวนี้มีคือว่าหมดคนเฒ่าอันนี้ หาก็นุ่งลงวัดเท่านึง
เออ
อันนี้เนี่ย
ได้แต่รับกับนุ่งได้
เอาแก้วได้
สินเฮาใส่
นุ่งเอาโลดได้นะนุ่งเอาได้
คนเฒ่ามันนุ่งได้อยู่ดอก
ก็ละหน่อยเนาะจอยมันก็ม่วน
นุ่งได้
พักไปจะสบาย
หักบัดเบิ้งเหรอ รุดอยู่แล้ว
เสือไอ้ค่ะ
เสือนี่ยังนุ่งเสือเก่านะฮะมันยังห้อนเลย เสือมือนั้นนุ่งได้มือนึงเอาไปยัดสิถุงไว้ท้ายังนุ่งของอีเลียนอีก
ซักหรือว่าเอาไปยัด
ชักมันได้ยัง ยังไม่ได้ออกข้าวเดียวเลยยาย
เกลือบ่ได้ออก
ยก
แม่บ่ใช่เกลือ
นะ ใช่แต่ของ
คือของแม่มันมีคือของอีนี่เลยจังหวะคือกันของอีทอง นี่ชื่ออะไรมาแต่นั้นให้แม่นี่
เอาให้ดูก็สักอยากได้คือกันได้เงินน่ะ
จะได้เงินน้ำมันตู้ตู้อยู่ก็ได้
อืม
โอ้เมียว ป้าก็อยากได้คือกัน ให้แน่จ้ะ
เรียน
ใช่แม่ตัวแม่ตัว
ผักมาหมดแล้ว
ฮะ
แม่บอลทุกยังผักมาหมดแล้ว
ได้มาแรงก็ได้แหละ
ได้
มันเขาสิผักมา เงินพันเดียวอ้าวคือบ่ผ่า2,000แน่แต่ว่ามันมีเงินอ้าวเงินบ่มีไปซื้อข้าวเช้านี่กันไปนะได้เงิน5,000ปลายหนึง
ชื่อเขากินสิ
โอ้บ่ซื้อไปใช้กินอยู่พุ่นเนาะ
ซื้อข้าวกินมา สอบหนึ่งสิ 1,800
พันปลายไปแล้วเดี๋ยวนี้นะเขามันแพง
1,800
เขามันแพงได้50 โลละพันปลาย
1,800
เออมากระตักงานมันคือดอกแท้
1,800บาทร้อย
เดียวเข้าไป 1,800ซื้อกินเองซื้อกลับเอง ว่าคุณน่ะก็จะไปยังไม่ได้ซื้อกับเขาวยังไม่ได้ ยังไปต่อบัตรว่ะได้ยินเรียนว่าไปต่อบัตรกัน เบิกไป2,000ว่ะ
เบิกไปแล้ว2,000
เบิกไป2,000แล้ววันนี้แหละ
ไม่ดอกอีเพชรแมนมาก
500
ให้ยังเขาจะกินลิ้นท่าแม่
ให้แม่นมาแล้วก็
ร้านกูมันไปดูไฟ
เขาให้อีหุ่นละเฮาสองหมักหลานกินไปกับสองหมัก
ตู้ให้เพชร
ตู้ให้เจ้าให้เพชร
คนถามแม่มามือให้มันกินเลยเนาะ
อีเป้เลยอันยังไม่เท่าซีไม่ได้เข้ามาเลย ไม่เท่าซีนอนหน้าห้องบ่ใช่ว่าปีนี้ว่าซีคือว่าซีเขามานอนบ้าน
มันจะได้ได้
พ่อสิชอบนี่นะ
นอนหน้ากับพ่อนอนเนาะ เลี้ยงแบ่บ่
มีตู้ขี้ที่
เอาแบ่เราไปใส่
แม่ขายไปไหน
หมักให้เพื่อดีทองเอามาให้อันนั้นกูบ่พาเลย
ใคร
ให้
เพิ่นช่างเจ้า อีวุ่นบ่ได้ อันไผช่าง อีนี่มีตู้นั่น บ่ให้กินหมากแอปเปิ้ลโอ้ยหมากเดียวกูบ่พาถ้าอีไก่มาอีไก่เอาไปพากับหมากแตงนั่นแหละกูบ่ได้พากูบ่ได้ให้อีน่ะมาชอบกิน อีไก่น่ะ กูไม่ได้พา
จังซี่
เอาไว้หลายมื้อดีเรา
กูว่า กูเอานี่ให้กินนี่หมาก
สบายโทรมา
น้อยหมากอย่างนั้นมึงเอาให้ไผให้เยี่ยมได้มึง
อืม อืม
อืม
กูไม่ได้พาง่ายเฉยกูว่าอย่างไรสู้กูข้องอีกอย่างกินยุ่นอื่นมาเกี่ยวข้าวนี่ เพิ่นจะให้กูพาหมากใหญ่อำล่มนะไม่ได้เรากินบ่
อืม
ข้ามคุณยังชมได้ มึงเอ็ดเบิ้ลหมากนะ บ่ได้หวานคือมึงชื่อ
โตไว้เนาะเอาไว้มันบุกบุกแบบมันชม
อืม
บ่เพราะเสียดายกูสู้เขากินได้ว่ะ ไปกินมัน
แอปเปิลนะชม
ชมแล้วก็ป้าแล้วเนี่ย กินจักกูว่ามึงอยากเอามาได้มันได้กินไห้เลย
เนี่ย
มันบอก
น้ำแล้ว
ก็จะใช้น้ำหมักสาลีไว้ก็ ไว้ใช้ไว้ร้านมา
โอ้ย เอาไว้ยังเนี่ย
ไว้ให้ร้าน
อู้
อืมเบิ่งว่า
กินเลยก็ดิ
มันดอกเดียวนะ
เนี่ยแพงอยู่เห็นอะไร
ก็เอาไข่ให้มันกินก็ได้ตู้อันนี้เจ้าก็กินไป
อืม
ให้กูที่ดอกนึงนะ
อืม
มันเขายากที่นี่เนาะกูก็ได้
ตาย
ที่ดองแล้ว
จะเป็นยัง
ไม่ชี้แล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ฮัลโหล อยู่บ้านน้อย มาเล่น
น่ะใครลูกเจ้าจุ่มเลย
เฮ็ดยัง
เอออันนี้น่าจะอยากกินเลยนั่นแหละใส่ได้แล้วเนาะ
ฮะ ไปรับสินค้า
ก็มันนี่มั่งแต่ใส่ไรก็จะไว้ให้หลาน
ยัง
พอน้ากินลูกนะ
ซื้อแล้วแพง
กินโลดอันนี้นะอันนี้ก็ไว้ให้หลาน
เอาเนาะกินได้ดอกแฮะ
อืมอยู่ไหน
มียัง ยัง อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ไปซื้อยัง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันดัง
มันลุดได้
ยาไหม
มัน
ยังหากนมาบางนึง
มันหนีบกันได้
เอาไม้ใจให้หูมันหัก
อืม อืมโอเค
อ๋อยากหลาย ยาไหม
จำนี่ก็ยังเสียไว้ให้หลานโอ้ย
อืม
เอาแพงจะเสียอะไรไหนเนี่ยความ
ทั้งที่เจ้าของ กับหู้อยู่ดอกว่าแพงอ่ะไข่ก็เอาไว้ให้มันกินก็ได้ อันนี้ฮอทดอกไม่เดียวเนาะ
อืม
กิน
กินไปเบิดแล้วนะ
คนเฒ่ามันกินบ่หลายแล้วจงสิเลย ไอ้ไก่นั่น กินน่ะมาชื่อ5,000กินช้ำนี่ก็บัดอยากสิกิน มันมาสิบเทื่อมันก็เข้าปากมันเบิด
ไม่ได้กิน อ่ะ
ชมเนี่ยตัวบ่กินเนาะ
เอาไปเด้มันสิบินเข้าของเพิ่นเนาะ
ยัง
เว้าไก่ว่าสิจับลูกปีกให้เนี่ย
บินเขาของใคร
ไก่ บินเข้าสวนเพิ่นนี่
ปลูกผักไปดิ
เพิ่นปลูกผัก
ปิ้งกินแล้วบอกไก่มาครบ
อืม ไก่น้อยก็ได้เด้หมู
อันนี้ไก่รุ่นนี้
อืม เออหมูนี่แล้ว
ยังเหลือจากโต๊ะปะเนี่ย
เหลือหกตัว สองแม่เด้
โต
สองแม่แล้ว
อืม
ให้หมูกลางยุบไว้ที่บอกแม่บอก
เมื่อยแล้ว
อืม
เฮ็ดยัง
ยันหมูไม่กิน
เอาเมื่อยก็เมื่อยแล้วเฮ็ดได้จ้ะ
เห็นแล้วมันนั่งอยู่เนาะ
อืม
นั่งก็
นี่
มายมดกขึ้นนะเฮ้ย
อืม
อันทางนี้ออกได้บ่แม่
ได้ ออกไปได้ก็
ไปทางนี้
เออ ไปเฮือนป้านี่กับคนทาง
บอก
อืม
เฮ้ยได้แล้วเนาะพู
เอาก็ออกเอานะ
หาออกนะแม่
ไปเงินเจเนี่ยมันฝ่าน่ะ
อืม ไปหันแล้วเฮาก็บ่ได้ว่าออกนี่
ออกพักประตูแล้วนะว่า มันฝ่าเลย
ว่ามันแห้งเลย
แห้งให้เบิดแล้ว
มันไม่ได้ให้เราโค้งได้เลย
แห้งเบิด
อันนี้หอมหัวเฮือนว่าเลย
เออก็บ่ได้ว่าสิออกนี่ดอก
นั่นน่ะออกไปอะไรนะหัวเจมันฝ่าเลย
ชื่อ อันนางวัน
ไปออกเงา
ใหญ่ถึงจุบเจือน้อยถูกไทยกับเพิ่นว่าเออว่า
ให้ชื่อรางวัลใหญ่
ว่าไง
มึงเฮ็ดมึงได้รางวัลหยังกูก็บ่จักรางวัลใหญ่ที่เพิ่นว่าอีเต็ม
ไป
คันรางวัลใหญ่ที่มันโชคมาเนาะโชคมานะจ๊ะ
เออว่าทองอ่ะ
ชื่อรางวัลสิ
เออ
อืม
มันยังจะชื่อมึงชื่อไว้แต่หึงบ่ได้อันนี้นะ
อ้าวก็ซื้อทองใบสลาก
มือชื่อทองแหละมื้อนั้นโลดบ่
เพิ่นเอาให้บ่แล้ว
เออ
ซื้อทองเนี่ยเขาให้ใบเสี่ยงโชค
แต่เฮิง ให้ใบ
เออเขาเอาให้โลด
แบบว่าให้เสี่ยงโชคปีใหม่เฮาก็จดชื่อจดเบอร์โทรชื่อ
อืม
เออ
บ้านเฮาเข้าไปแล้วเพิ่นก็จับเองเพิ่นแม่นว่าเฮาสิได้ไปจับ
เออ นั่นบ่
มันบอกให้เฮาคนละว่าดอกติ
บัดปีใหม่เขาก็อันนั้น
เอ
ปีให
เขา
อ
จับบัดนี้
ม่เขาจับแล้วเขาจับถือของเฮาเขาก็
อันเขา แบบเขาจกชิงเนาะ
โทรมาบอกเฮาบัด
บางคนก็ได้หม้อได้แม่ได้ผ้าห่มผ้าเพ็มเนาะปีใหม่เนาะ
แล้วแต่แล้วบาง
แต่เออ
มีโทรศัพท์มีทองมีเงินแล้วแต่เฮาสิเอาเงินก็ได้
เออเอาแต่โชค
เฮาสิเอารถก็ได้
มักดวงเนี่ยจะกินมันขายมันได้เลย
ฮะ ไปแม่ไปผูกแขนรถให้เฮา
ไม่ใช่เนาะ
นะไปแม่ไปตู้ไปผูกแขนแน่เจ้าไทยมีความเบ้าผูกแขนรถ
ผูกแขนรถให้เฮาแน่
เอาตัวบ่เฮ็ดน้ำอบน้ำหอม
เฮาบ่เฮ็ดกะยาเฮาเฮ็ดแล้วแหละอันนั้น
เออผูกให้
มันเอารถมาพี่
เออ
เออได้รถ
เอาไปผูกให้เฮาซื่อ
เอาเขาไว้ได้แม่นี่มาสิคาบนะ
ไป
เอาเขาไว้ไป
แต่ว่ามีสายเดียวจ้ะแม่นอยู่วัดเลย บูชามาแต่วัดมีว่า
แรงจะหา
เออมือจบมืองามได้มานี่นะโอ้แล้ว
จักอีกไหมตุ จักมือจบมืองามอีก <laughs>
เออมือจบมืองามแน่บัดนี้มือโต
เมื่อยัง
มือสันบันดีเอาบุญกับเพิ่นเฮ็ดมื้อนี่กะ
เออ มีบุญมีศีล
คือมึงวางเงื่อนแขวนแค่นี้สักพัน
บ่เฮาใส่เลย
ใช่ได้นะ
ใส่แล้ว
บ่ใช่เลือดดอกใช่หลายตามเงินเอา
มีแต่ผูกผ้าซื่อๆนะ
เฮาแก้ผูกผ้าอีกเชียว
เห็นนะแม่อันนี้นะ
เอากูคนหึงอยู่ตรงไหนตรงไหน
เฮาก็อยู่หันแล้วนี่เฮาก็ผูกใส่เลยเฮา
อืม
อืม
ใส่วัดแล้วใบ อันหยังใบคูณใบนี่ก็ใส่ไว้เลย
อืม
แค่ผูกมันซื่อ เฮาหลับหมดแล้วนั่นน่ะ
อืม
อืม
มือได้ชุดมาใส่เลย
อืม
ใส่ตุ้มยมตุ้มยมอยู่เนาะ ไปเรื่องสาว พวกอันนี้เป็นยาได้
บ่
แม่น ยาอย่างว่าเขาว่า
ต้มกินบ่
ดี ผมยมต้นนี้หวานเลย
อืม
ต้นหวานเลย นะแท่งน้ำนะ
อืม
ที่ว่าเขาเปิดทิ้ง เราตรงไว้เต็มว่าเด้แล้วเขาก็เปิดทิ้ง
เขาเปิดทิ้งไว้นะ
นี่
หวาน
ขนาด เอ้าคือนักจ้ะ
ยังอยู่ในเนี่ยอยู่ลุมมันได้นักกันเนาะทางนั้น
ว่าแล้วเนาะมันวิทย์อันนี้เนาะ มันก็นักเลย
เฮ้ย
ใช่นี่คือบ่มีไข่
มีบ่ เด้สีแดงนะตู้ คันสีแดงนี่
โอ้แม่ไข่ลายเติบ
นี่ตู้สีแดง
มาเก็ตลักกินมื้อน้อยมื้อสองว่าเอาน่ะ
ฮะ
แม่นี่กินชามแม่นั่นกินชาม
หลังนี่
แม่น
กิน
นี่เด้นี่คันนี่
คันนี้
ไม่บ่นี่
ไม่ตัว
ไม่แหละมึง
นี่ผูกแขนมัน
โอ้
แขน
นี่บอกให้เราปลูกบอล
อันนี้
ให้กว่านี้
นี่อืม
ผูกเลยเด้
นะสิ
อันนี้ก็ได้ตัว
ผูกแขนมันนี่แล้ว
ใช่นี่ก็ได้
เออ ให้กว่านี้ได้ไหม
เอาให้ก็นี่ก็นี่คอกช้างลองปองแป้งมาให้มีโคมีไผ
อืม
โอ้ยไผพญานาคให้มีเล่นนี่ไก่เด้อให้โชคให้มันให้เคลื่อนแขงชื่อดังเรียงงามอีกกว่าเก่า ไปบัดหน้าให้ได้กว่านี่
ก็โอ้ยรถใหม่นะอืม
มือฉันวันดีแล้วอันนี้มาผูกหับจับเอาให้โชคให้มานให้อยู่ดีไม่แห้ง
อืม เออ
บัด
ดวงด
คนคักผู้เจ้าจอง
ี เราเนาะ ดวงดีเติบแล้ว
แล้ว ให้โชคให้มานให้ได้ให้มีแหละ
เอา แม่นี่นะ
ลูกหลานได้ก็ชับตัวได้โอ้ยเอาให้มันให้ยืนไปใช้แรงสะดวกให้มันมีโพยมีภัย ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ
ใช้ไปชีวิตเขาบอก เขาชื่อว่าหมอกของโทษนี่แหละ
สาธุ สาธุแทนรถเนาะ
อืม
อืม
อันนี้แตง ซื้ออยู่ในบุญฮะ
เอาชื่อบนนี่ไป
แวะในบุญ อ่ะของ
เอาให้กินได้ก่อนเอาให้เขาให้
บ่ของแม่นั่นนี่ของเรา
ใจ
เอาไปให้อีลูก
แม่ให้อีกเลย
เด็กน้อยบริกัดทำน้อย
มันอ่อนนะ
ไม่ใช่ให้แต่ของกู
น้อย
ไปซื้อ
เลยกูว่าไข่เจ้า
เอาให้แพทย์
เจ้าพาไว้ให้
แพ็ค
แพทย์ยังไม่ได้ให้มันไปซื้อเพิ่นพี่ก็ไม่กินเพิ่น
ฉันนี่ก็ ไปเลย
ไม่ขายเลย
ฮะ
เป็นอีนู่นถ้วย 15ดิเฮ้ย
15 ถ้วย 15,000
ถ้วย 15ลานจะกินเอาให้แน่นู่นตัว
บ้านเฮาถ้วย20,000เนาะ
กูนั่นตัว 15อ่ะ
นี่ก็ซาว
อืม
ชอบเพลินมั้ง
หาตาซื้อเกือบใหม่
ไป สุดท้ายช่าง
ยัง
เอา
แล้วกูใช้กูไปนั่งเลยได้กูเมื่อย
บ่มีดอก น่ะอย่าเอาน้ำไม่เท่า
เอาขอ
กูเมื่อยแล้วบ่บัดนี้เมื่อยแล้วบ่
2,000 นะ ฮะ
เมื่อยแล้วบ่ใช่ดอก
ขอบใจเพิ่น
ขอบใจเหมือนกัน
เป็นได
ใจ
จะดี
อืม
ใจ
อืม
เห็ดคืออ้อยแท้
แล้วมือให้มือนี่คือบ่เหยียดครับ
โอ้ยอีสัตว์เลย
อืม
พ่อแดดสบายได้เนาะเฮ้ย
3ปีได้นะ
อืม
ใหญ่กว่าน้องวิวลี่
อืมกินใจกว่าแน่บ่
อายุได้ใหญ่ <laughs> แม่ก็โตได้
อืม
อืม มีอีนั่นได้ 2 ปีปลาย
อายุได้ใหญ่ ไปมีแต่สิเมื่อบัดนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์
อืม
ทำให้คูณแล้ววันนี้เลย
กดติดตามให้สาวทองคือเก่า กะมาให้แม่ตู้ผูกแขนรถให้ มาหลายมื้อแล้วก็ยังบ่ได้มา
ของไพ่เห็นหลังนั่นกับของชู
ผู้นั่นแหละของผู้นั้น
เออนั่นก็ของเฮา
อืม
ของขวัญ
ให้พ่อแม่มันกิน
โอ้ย ทองเอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวพ่อจังว่ามันดัง มึงสิได้รถเสียงรถจักรอันนี้ เดี๋ยวพ่อ มันรถโชค โชคสิ บ่ได้แม่นข้อเข็มจริงๆ โชคเนาะ โชค
เสียงรถติ
เสียงรถ
เดิน
ที่เฮือนดังเพิ่นน่ะ เสียงรถเพิ่นน่ะ
เสียงรถนั่นแหละโชคดี
เสียงรถแม่นแล้ว
ได้ดวงดีได้ นี่บ่ได้แม่นว่าข้อเข็มได้น่ะ โชคเข้ามัน
เสียงรถ เสียงรถ
ยังสูบถอยยังเข้าเลย
ยังเข้านะ มันรถ
ได้รถมัน
เสียงรถจักรมันนี่เนาะ
ดังอีกแน่ไงสติ ดังอีกแน่ไง แกว่าไล่จะคัน
เสียงรถจักรนี่แหละมันดังนี่นะ เสียงสิได้
รับปีใหม่พอดีเลย
รับปีใหม่
วันที่ 31 พอดี ได้รถ
พอดีรถเนาะ
เพื่อโชค
ทั้งอีแม่เพิ่น
เสียไป
เพิ่นนั่น
ขึ้นเครือ
ว่าอยากขอรถเบิ่งเฮือนเพิ่นแน่ เอามามื้อหนึ่งได้บ่ ย่านคนมาลักเอาจ้อย ประชาน้ำมันนั่งพวกที่เขายังมาเปิดถิ่มเนาะ
เปิดถิ่ม แต่ไก่
รักษาบ่ได้
ง่อยไม้ตัวเดียวกับการในแอ้กันเรายังมา
เขาก็ยังมาเอา แค่ไก่มันยังไปได้ โอ้ มันบ่ได้ดอก
เอาแล้ว กูมีแต่เขามาเอากูนะ
นั่นแหละ
เอาไปตู้ก็เอาตัวนึง
มีเวียกมีงานจัง อยากจะนั่นกะจังไปเอา
โอ้ย
แต่ว่าสิให้เฮาเอามาให้ จอดไว้อยู่เฮือนเลยนั่นบ่ได้
อีบ้า
ประชาบ่กุ้ม
อีเลีย
ไอ้บ่แม่น
มันสิให้หัวแล้ว
แม่น
ให้หัว
ให้ก็เออ แม่นความมันนั่นแหละ
เอ้ยน้องนั่นก็บ่ให้
เชื่อไปต้องเป็นที่นี่เป็นโทษกับชื่อเสียงเรียงนามมันอยู่พุ่นพุ่นน่ะ
ชื่อเสียงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสิเหียอีก เสียรถ อีกอย่างหนึ่งเจ้าขี่แล้วก็บด
ให้เสีย
อันบ่เบิ่งของเจ้าของก็บ่ฮู้ละ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีส่ำนี้แหละ สาวทองมามื้อนี้ก็ได้บ่ได้มีหยังหลาย ส่ำนี้ก็เบิดเงินแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวทองเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ